เฮ้ย ทุกคนเรื่องจริงว่ะ Funky Friday update ครับทุกคน ดูดิ Funky Friday update update ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ก็น่าจะเป็นเมื่อวานนะครับ ตอนนี้ผมก็อัดคลิปตอนตีห้านะ <laughs> ใครที่กำลังตามหาร้านเติม Robux ผมมีร้านจะมาแนะนำ Lawabux ร้านรับเติม Robux แบบ ไอ ดี Pass ไอ ดี ต้องอายุเกิน สิบสี่ วันด้วยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเติมไม่ได้นะครับ ทางร้านเนี่ยยังรับกด game pass rate เจ็ดด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy อีกหลาย map จะนับไม่ถ้วนเลย แล้วก็ยังรับฟาร์ม map Blox Fruits ด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ เกมอัปเดตเกมอัปเดตอัปเดตอะไร เดี๋ยวขอดู mod ดิไม่ไม่สนและไม่สนว่าเขาขอบคุณอะไร ขอดู mod ก่อน โอ้ Dave and Bambi กลับมา แล้วก็ฟังเอ่อ Funkin Psychic Toilet แล้วก็ Mid Fo Crimson Morning แล้วก็ Slender Man แล้วก็ Medical แล้วก็ Arcade Date เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ไง Dave and Bambi อืม ไม่ได้กลับมาเล่นนาน อาจจะกากลงมากเลยทีเดียวเชียว เอ่อ เพลงไหนดีมีไหม โอ้ย Unfairness จัดมาบึ้มบึ้มกดเลย ไหวปะเนี่ย ไม่ได้เล่นนานโอ้ยถ้าผมกากขอโทษด้วยนะ ขอรื้อฟื้นความจำเกมก่อน แล้วปุ่มผมไม่ได้ปรับปุ่มด้วย ดับเบิลยู เอ เอส ดี เลยไอพี่
Kidding. I've paint this one in two hours I painted. Look! I'm not kidding. This is
โอ้ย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 โอ้โอ้โอ้ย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 กดไม่โดน กดไม่โดนอืมกดไม่โดนกดไม่ได้ กดไม่ได้ กดไม่ได้อืมกดไม่โดนโอ้โหโอ้โหกดยังไงอืมมาดิมาดิอืมอืมกดยังไงมันกดยังไงโอ้ยอื โอ้โห โอ้ยเหนื่อย จบแล้วจบเหอะเพื่อน <laughs> จบได้ไหม โอ้ยปวดเปิดปวดมือ อายปวดมือไปหมดแล้วงื้องื้อ ต่อไปอันนี้ละกัน อ่าต้องเล่นอันไหนเนี่ยโบนัสเอาเพลงโบนัสละกันนี่เล่นข้ามเลยเอาไว้ว่าเพลงบางเพลงเนี่ยมันเป็นเพลงที่แบบเอากลับมาแล้วก็อันทีก็มีอันใหม่ด้วยเนาะเดี๋ยวผมรอรีวิวรอบหน้านะครับรอที่เขาอัปเดตใหญ่มานะขอให้เป็นอัปเดตใหญ่นะแบบอัปเดตที่ไทย นะขอแค่นั้นแหละทำไมภาพมันสีขาววะผมเลือก map ผิดวะเนี่ย โอ้ยขอโทษคนดูด้วยนะภาพแตก ภาพสีไม่ดีขอโทษด้วย สีขาวเจ้าอะเลย อืมหัวเราะหัวเราะ บามัก อ่ะ โอ้ย เมื่อกี้เหมือนผมจะกดพลาดเลย <laughs> เอ้ยโน้ตรวมมาแล้วโน้ตรวมมาแล้ว มา โอ้ นัง นะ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  โอ้ ไม่ได้เล่นนานนะมันรู้สึกมันยาก รู้สึกโน้ตมันเร็วไปหมดเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยขอบ้างดิขอบ้างขอบ้าง ขอแบบนั้นน่ะเอาแบบที่เอ็งกดอยู่อะบอท ขอเล่นแบบนั้นบ้าง เฮ้ย thank you หลาย มามาดิมาดิ อืมโฟกัสอยู่โฟกัสอยู่เล่นไม่ค่อยโหดแล้ว เล่นกากนอกจากจะเล่นกากแล้วยังกากลงกว่าเดิมอีก <laughs> เออ โอ้โอ้โอ้ โอ้ยเหนื่อย เฮ้ย เฮ้ยเล่นแค่นี้เหนื่อยแล้วอ่ะดูดิมาอีกเพลงละกัน หอมปากหอมคอ โอ้โอ้ อึ๊บ โอ้โห โอ้ยท้อละ มาดิครับ แนวแนวแนวเออเอออ่ะ โอ้ยไม่ได้เล่นนานมาถึงเล่นแต่เพลงรัวๆ โอ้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 มาดิมาดิ เฮ้ย โอ้ยเสียงดังมากเลยครับ โอเคครับทุกคนเนี่ยเล่นหอมปากหอมคอพอนะครับเพราะว่ารออัปเดตหน้าดีกว่านะอัปเดตหน้าน่าจะมี mod ใหม่ๆเพิ่มเข้ามาเยอะนะครับดังนั้นขอบคุณที่ทุกคนมารับชมนะครับผมผมจะบอกแค่นี้ว่า Funky Friday กลับมาแล้วนะครับ